สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่าน เรามาตามต่อบนกันอีกสูตร ก่อนไปดูคำเตือนกันก่อนจ้า แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย 05959 0 บนเนาะ บนจับคู่ ประจำวันที่ 1/12/68 จัดกันเลย 05 96 96 61 เราใช้เลขไม่เยอะ ถ้าเลขเยอะไม่เอาเพราะว่า มันจะบวกผิดผิดถูกถูก แสนหนึ่งครั้ง หน่วยหนึ่งครั้ง บวกหนึ่งคงที่ ร้อยสองครั้ง บวกหน่วย จัดการเลย ดูกันเลย 0 บวก 6 บวก 1 2 บวก 6 6 7 7 บวก 2 เป็น 9 6 7 8 ได้ 8 9 จับคู่ก็คือ 78 79 98 99 หลักร้อยเราใช้ตัวนี้เนาะหมื่นบวกหลักร้อยคือหมื่น หมื่นคูณ2บวก10บวก9คงที่ ก็คือ 0 บวก 9 บวก 9 เท่ากับ 8 8 บวก 5 เท่ากับ 3 เอา2หาง 8 9 8 3 9 8 จบแล้ว โอ้เพียที่ลบ เลขที่ออกคือ98 898 เลขที่ออกคือ34 58 98 87ล่าง แสนหนึ่งครั้ง หน่วยหนึ่งครั้ง บวกหนึ่งคงที่ ร้อยสองครั้ง หน่วยหนึ่งครั้ง ก็คือ3บวก8บวก1 8บวก8เป็น16 6บวก8เท่ากับ8บวก4เป็น24 8ละ9 2 4บวก2คงที่นะคะคือ4 8บวก6เป็น4 5บวก1ตัวนี้บวก2เรามาหาหลักร้อยก็คือ4 2เป็น8 4บวก4บวก9บวก9เอาเต็มสูตรเลยอันนี้2ครั้งนี่1ครั้งบวก9คงที่4 2เป็น8 8บวก8เป็น16 6บวกไป5แต้มคือ1จับคู่ก็คือ2 4 2 5 4 4 4 5ใส่หลักร้อยก็คือ1 6 4 5 1 4 5อย่าลืมอย่าพลาดย้อนหลังนะคะ ย้อนหลังนะคะย้อนหลังแม่นมาก ตัวนี้หลักร้อยเลยจ้ะ มาจากสองหางนี้ บวก9คงที่ ต่อมาสุดท้ายท้ายสุด สุดท้ายท้ายสุด แต้มเราจะเอายังไง เลขที่ออกคือ4 5 8 1 4 5 3 7 4บวก5บวก1 102ครั้งบวกหน่วย4บวก5บวก1 2บวก5ได้0บวก2เป็น2 5 6 7 7 8จับคู่ก็คือ0 7 0 8 2 7 2 8หลักร้อยเราก็ใช้ตัวนี้เหมือนเดิม0บวก4บวก9เอา2ครั้งนะคะ5 2ครั้งเป็น0เท่ากับ3 8นี่คือหลักร้อย เราจับใส่เลยเนาะ จับ3 2 7 8 2 7ใครชอบ27ก็จัดไป ใครไม่ชอบก็จับใส่เอง3 0 7 8 0 7ไป07กันไว้28ก็กันไว้ได้28จับใส่เอง แต้มก็คือใช้ตัวนี้นะคะแต้ม2ตัว5บวก3บวก9 5 5แล้ว6 7 8 8ได้7 7 8 9 9 10 11 12 3นี่คือแต้ม2ตัว แต้ม3ตัวก็คือ8 3 4แต้ม3ตัว2ตัวก็คือ0 7ตัวนี้เข้าแต้มได้นี่08ตัวนี้ก็เข้าแต้มได้นี่7 8 9อันนี้ก็เข้าแต้ม8 9 0ตัวนี้ไม่เข้าแต้มนะคะ2ไม่เข้า08ได้07ได้ จับ3ตัว10 7ไม่มี10แต้ม3 7 0แต้ม0ไม่มี แต้ม7ไม่มี แต้ม3ตัวนะคะ3ตัว ไม่มี8บวก7เป็น5ไม่มี ได้ตัวเดียวนะคะ FC จัดไปเลยตัวเดียวไม่ต้องยุ่งยากกับตัวไหน27เพราะว่า7 8 9มันเข้าแต้ม9อยู่ อันนี้ก็เข้าแต้มเลย เข้าแต้ม7แต้ม8 2 3 10ไม่มี จัดไปเน้นๆ <laughs> จะเขียนให้นะคะ3 2 7 2 7ครบ เขียนคนเดียว จัดไปหางเดียว บนหางเดียว เต็มเต็มเลย เต็มเต็มเลย นี่คือแต้ม3ตัว แต้ม2ตัวนะคะ อันนี้2ตัว ตัวนี้3ตัว เอาน้อยๆนี่แหละ เอาเยอะมัน เขาแต้ม3นะคะนี่ เยี่ยมมาก ตั้งแต่ทำมามีครั้งเดียวนี่แหละ <laughs> ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ แค่วัยรุ่น บนอย่างเดียว เราจะสรุปให้มันจะเป็นตัวไหน <laughs> บนไม่เข้ามาตั้งนาน บนไม่เข้า2งวดแล้ว งวดก่อนนะเข้าอยู่แต่ตัดออก มางวดนี้ก็ไม่เข้า งวดนี้แหละมันจะเข้า เพราะว่าเอาสูตรใหม่มาลงเลย หาใหม่เลย ดูคำเตือนจ้า แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำร่ำรวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า